ครับ สวัสดีครับ ช่องลุงจงป้าเสริมมาแล้ว มื้อนี้เดี๋ยวมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับเนาะ เว้าเรื่องอันตรายเกี่ยวกับไฟฟ้า พอดีซอยเข้าบ้านลุงจงนี่เนาะ ลุงจงไปเห็นไม้ไผ่ครับ ต้นไผ่หรือว่ากอไผ่หรือว่าไม้ไผ่ มันหน้าฝนเนาะ มันหักแล้วมันเอ็น หรือมันโดนลมแล้วมันเอ็นลงมาพาดกับสายไฟนี่ครับ ก็ยังดีเนาะที่มันเป็นแรงต่ำครับ ถ้าเป็นแรงสูงนี่ ไฟฟ้าอาจสิดูดคนก็ได้ เพราะว่ากอไผ่มันอยู่ใกล้บ้านเนาะ อยู่ใกล้บ้านคน อยู่ใกล้ที่อยู่อาศัย แต่ว่าบ่แม่นบ้านลุงจงดอก พอดีเป็นบ้านซอยเข้าบ้านลุงจงนี่แหละ ลุงจงไปเห็น ก็เลยมาเว้าให้ฟังว่าไม้ไผ่เนี่ย มันเป็นสื่อนำกระแสไฟฟ้าได้นะครับเด้อ ถ้าผู้ใดพบเห็นลักษณะจั่งซี้ก็อย่าลืมไปแจ้งการไฟฟ้า หรือว่าไฟฟ้าประจำอำเภอเฮานะครับ ให้เพิ่นมาจัดการตัดออก หรือว่าให้เพิ่นมา ไปแจ้งเพิ่นนะครับ ถ่ายรูปไปแจ้งเพิ่น เฮามีธุระไปที่มันอยู่ใกล้ๆ กับการไฟฟ้า เฮาก็ไปแจ้งเพิ่นนะครับเด้อ พอดีลุงจงกะเห็นตอนออกไปธุระพอดี ก็ลุงจงก็เลยถ่ายรูปแล้วก็ไปแจ้งการไฟฟ้า ลุงจงอยู่อำเภอหนองไผ่เนาะ ก็เลยไปแจ้งการไฟฟ้าอำเภอหนองไผ่ ไปแจ้งปุ๊บ เพิ่นก็มาเลยครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายเนาะ เพราะว่าเฮามีหลักฐานไปแจ้งเขานำ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งครับ เพิ่นมาแล้ว ครับ พอดีลุงจงเห็นไม้ไผ่เนาะ นี่กอไผ่ มันมาพาดสายไฟนี่ครับ หลายจุดครับ สามจุดเนาะ นี่จุดหนึ่ง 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 นี่อีกจุดหนึ่งครับ แล้วก็แนวโน้มเป็นฟ้าเป็นฝนนี่ก็อาจสิลงมาหลายจุดครับ นี่ลุงจงก็เลยไปแจ้งของไฟฟ้า ไปแจ้งไฟฟ้า เพิ่นมาแล้วครับ นี่ บ่เกินชั่วโมงครับ พอดีลุงจงออกไปธุระก็เลยไปแจ้งไฟฟ้าหนองไผ่ มาแล้ว ทันใจครับ ทีมงานการไฟฟ้าอำเภอหนองไผ่ มาฮอดแล้วเนาะ กะ อยู่ใกล้ใช่ไหม แป๊บเดียวมาเลย
โอ้โห ผมอยู่นู่น
อยู่ไหนอะ
วิ่งขึ้นท่าแดงนู่นแล้ว
อ๋อ ก็แป๊บเดียวเอง ผมไปแจ้ง ผมยังกลับมาไม่ถึงเลยเนี่ย พอดีผมไปธุระไง ก็เลยไปแจ้งที่ไฟฟ้า
ทีนี้ผมจะไปทางสะพานหิน
อ๋อ ครับ
ที่เขานั่นมา มาดู
กับทีมงานการไฟฟ้าหนองไผ่เนาะ เพิ่นมาเบิ่งละ ต่อไปก็เป็นหน้าที่เพิ่นเนาะ <laughs> ลุงจงบ่เป็นครับ เฮ็ดบ่ได้ดอก เพราะว่าเฮาบ่มีอุปกรณ์ บ่มีเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็บ่มีความสามารถ บ่มีความรู้เนาะ ยกให้เป็นหน้าที่ของทีมงานการไฟฟ้าอำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ มาแล้ว โอเค แค่นี้นะครับเนาะ ไปแล้ว ครับ ก็ตามนั้นเนาะ มันเป็นสิ่งที่อันตรายครับ เพราะว่ากอไผ่นี่มัน ไม้ไผ่นี่มันเป็นสื่อนำกระแสไฟฟ้าเนี่ยครับ อยู่บ้าน อยู่ข้างบ้านจั่งซี้ ก็ผู้ใดพบเห็นก็อย่าลืมนะครับเนาะ มันเป็นสิ่งที่อันตราย เฮาต้องไปแจ้งการไฟฟ้าให้เพิ่นมาจัดการเนาะ มันอยู่ใกล้บ้านคนครับเนี่ย อยู่ใกล้บ้าน ถ้าเกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะ ไฟอาจสิไหม้บ้านก็ได้ ไหม้กอไผ่แล้วอาจสิไหม้บ้านก็ได้ หรืออาจสิโดนไฟดูดคนก็ได้ เด็กน้อยก็ได้เนาะ มันหน้าฝนนำ ก็ประมาณนี้ครับ เอาเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ เอาสิ่งที่เฮาพอบอกกันได้ พอเอามาเตือนกันได้ก็เอามาเตือนกันนะครับเนาะ ระวังภัย ระวังภัย ตามนี้ครับ บ้านลุงจงอยู่ทางพุ้น